อ่ะเดี๋ยวผมจะทวนให้นะสามเทคนิควันนี้นะ เทคนิคที่หนึ่งนะ คือคุณเข้ามา อู้โบนัสเฮ้ย โบนัสมาแล้ว อุ้ย ได้ว่ะเทคนิคนี้ดีจริงๆว่ะทุกคน ผมบอกคุณแล้ว คุณไม่เชื่อผมเรื่องของคุณนะ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสล็อต JMKA Jack Mam King แปดกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับท็อปครับผม วันนี้เราจะมาดู สาม เทคนิคทำเงินวันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมเลยครับผม โอเคนะครับผม วันนี้อย่างแรกนะฮะ เทคนิคแรกนะครับ ว่าเวลาทุกคนเข้าเกมมานะ ทุกคนต้องเริ่มจากเช็คกระดานก่อนนะครับผม ในกรณีของผมนะ ผมเริ่มที่เช็คด้วยจำนวนเงินครั้งละ bet เจ็ดจุดห้า นะทุกคน ใส่ไปก่อนเลยครับ bet เจ็ดจุดห้า นะ นี่คือเทคนิคแรกนะ ใส่ไปก่อนให้ดูว่า เอ้ย ตอนนี้มันแตกยากหรือแตกง่ายนะ ถ้าแบบว่าทุกคนลองใส่แบบแล้วมันผมเงี้ยนะ ก็คือแบบมันก็แตกนะ ก็คือเล่นแล้วมันได้นะ แบบเนี้ยได้องุ่นสามอย่างเงี้ยนะ ก็คือต้องให้ทุกคนใจเย็นๆนะ เช็คไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณรู้ว่าเล่นแล้วไม่ได้นะ คือคุณคุณพอก่อน คุณค่อยมาเล่นเวลาอื่นนะ มันก็มีแบบบางเวลาคนเล่นเยอะเล่นน้อยนะ ตอนไหนคนเล่นเยอะมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ตอนคนเล่นน้อยเนี่ยคือมันได้ตลอดนะ ผมเนี่ยเล่นตอนเฉพาะตอนที่มันคนเล่นน้อยนะ มีคนถามผมนะว่าผมเล่นกี่โมงนะ คือบอกเลยนะ บางวันเมื่อวานนะเล่นตอนหกโมงเช้านะ เจ็ดโมงนะ วันนี้เล่นตอนเที่ยง ไม่รู้จะอัพคลิปทันไหมเล่นตอนเที่ยงเนี่ย โอเค ดูไปก่อนนะทุกคน ผมกดออโต้ไว้อยู่นะ ตอนนี้ก็ได้มา เท่าไหร่เนี่ยเหลือสามสิบบาทแล้วนะ ทุนมาห้าสิบ โอ้ ได้ยี่สิบบาท โอ้ ได้เรื่อง แบบนี้ได้เรื่องครับ ยังไงนะ ติดสองนะ ก็ยังได้นะ อย่างงี้นะ เรามาคุยกันถึงคลิปที่แล้วก่อนนะ ผมไม่เคยทายนะว่า เออ สำเนียงผมนะเป็นคนที่ไหนนะ ปรากฏว่ามันก็มีคอมเมนต์มานะ กาญจนบุรี สุพรรณบ้างอะไรบ้าง โอ้โห คือผมบอกเลยนะว่าผิดหมดนะ ไม่มีใครถูกนะ เอาไม่นะ จริงไม่มีใครถูก โอเค เอาไม่รอบหน้านะ กิจกรรมมันเอาใหม่นะ เอางี้ผมให้ทายใหม่กับวันหนึ่งวันนี้นะ ใครที่รู้ว่ายังไม่ได้ทายนะ ผมแจกเลยนะ เครดิตฟรีนะ หนึ่งร้อยบาท โอนให้เขาอันนี้เลย แต่ว่าต้องเล่นไอ้เว็บเดียวกับผมนะ เพราะว่าไม่ ถ้ามันคนละเว็บกันมันก็ไม่รู้จะโอนให้ยังไงนะทุกคน เดี๋ยวผมแจ้งแอดมินไว้ว่า เอ้ยเนี่ยเครดิตฟรีของผมนะ โอนให้คนนี้คนนี้ทีนะ วันนี้ผมให้ทายนะ กิจกรรมมีง่ายมาก โอ้โห ได้เจ็ดสิบห้า กิจกรรมวันนี้ง่ายมากทุกคน คุณทายมาเลยว่าผมเป็นคนที่ไหนนะ สำเนียงผมเป็นที่ไหน คุณฟังดีๆนะ แล้วก็ลองไปทายมาดู โอเค นี่คือเทคนิคที่สองนะทุกคน เทคนิคก็คือเล่นได้แล้วเข้าแล้วออก นี่เป็นเทคนิคลับนะ เพราะว่าเวลาเราเล่นได้ปุ๊บเนี่ยเราออกมาทีนึง กระดานพอเรากลับเข้าไปเนี่ยเกมมันจะเริ่มร้อน โอเค แล้วคุณก็ใส่ bet ไปนะ เทคนิคที่สามนะที่ผมจะโชว์ให้ดูนะ เมื่อกี้คุณเห็นไหม ตอนแรกผม bet ด้วยเจ็ดบาทนะ ตอนนี้ผมกดไปที่สิบห้านะ มันเป็นการเพิ่มเพิ่มเงินเดิมพันนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราใช้สูตรที่สามเนี่ยนะ เวลาเราเล่นได้มากเนี่ย เวลาเราเล่นได้เรื่อยๆเนี่ยเพราะเราก็ต้องแบบทบเงินเข้าไป ทบเงินเข้าไป เวลาเราได้เนี่ยเราจะได้มากๆ แต่ถ้าคุณแบบเอ้ย ผมสะดวกใจที่สี่บาทตลอดเวลา คือคุณเล่นไปยังไงมันก็ได้แค่นั้นน่ะ สี่สิบบาทอะเล่นมาทีละสี่บาทอะ แต่ว่าถ้าคุณทบเงินไปนะ คือแบบมันพอจังหวะมันได้นะ มันก็ได้มากนะ จังหวะไหนที่ไม่คุณรู้เสียนะ คุณเลิกเลย คุณพอก่อน มาเล่นใหม่ ไม่ต้องโลภไม่ต้องรีบ ใครโลภใครรีบนะโอ้โห เจ๊ง ผมบอกเลยเจ๊ง เนี่ย ใครทำทำตามสูตรผมนะ สามสูตรนี่นะ สามเทคนิคดีๆนะ ผมมาแนะนำนะ โอ้ผมแนะนำทุกคลิป ทุกวันนะ คนมันก็ไม่เชื่อบ้าง เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ไอ้คนเชื่อก็เชื่อจริงๆอะเชื่อแล้วไม่ทำตามนะ ไม่ทำตาม ก็หมดอะ เนี่ยคุณดูนะ ผมมาห้าสิบนะ ผม bet ที่สิบห้านะ ตอนนี้ผมเหลือเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบไหม นี่ได้มาอีกห้า ดูนานได้ไหม เจอกันไหม โอ้โห เหมือนเนรมิตได้อะทุกคน ผมเนรมิตได้นะ แจกันก็ออกแจกันอะโอ้โห มีองุ่น ทำไมได้มาอีกห้าแล้ว เนี่ย เทคนิคดีๆนะ นี่มาบอกกันฟรีๆนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอเค เดี๋ยวก็ดูกันในเกมดีกว่านะทุกคน ถ้าผมพูดมาเดี๋ยวผมขออภัยด้วยนะ เมื่อวานโอ้โห ถล่มทลายนะ ผมทำอันนี้นะ ไม่เคยมียอดวิวนะ ถึงพันห้านะ โอ้โห คนดูไม่รู้มาจากไหนนะ โอ้ ใครชอบพวกผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ทุกคนนะ เออผม โอ้ย ผมดีใจมาก ทุกคนมาดูคลิปของผมนะ โอ้ย ผมพยายามผมก็เล่นของผมนะ อู้ร้อยห้าสิบทุกคน โอ้ได้เรื่อง วันนี้ได้เรื่องว่ะ ก็เล่นของผม ผมก็ เออ ก็อยาก เอ้ยนะ เขาเรียกอะไรนะ ยูทูบเบอร์มา เออ ก็อยากเป็นยูทูบเบอร์นะ แต่เราร้องเพลงไม่เก่งนะ เล่นเกมไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ตลก หรือเล่นสล็อตนะ ก็เอาทางดีสล็อตแล้วกัน โอ้โห ติดองุ่นสามอันนะ โอ้โห เพราะผมว่านะเล่นสล็อตมันก็เล่นได้ทุกคนน่ะ คือคุณ กำคุณลงทุนไม่กี่บาทอ่ะ ร้อยสองร้อยนะ คุณก็เป็นยูทูบเบอร์ละ โอ้ผมนี่ฉลาดปะ <laughs> โอ้ ดูกันต่อนะทุกคน ตอนนี้ก็มาที่เท่าไหร่เนี่ย สองร้อยแล้วนะ ผม มีทุนอยู่สองร้อยแล้วนะ จากเริ่มนะ ห้าสิบบาทนะ ใช้เทคนิคสามอย่างนะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณเกือบสองร้อยนะ โอ้โห ติดวาย ได้มาสี่สิบนะทุกคน อืม ได้เรื่องนะ วันนี้ เล่นตอนเที่ยงก็ยังได้เรื่องนะ ใครบอกเล่นตอนเที่ยงโอ้โหร่วงนะ คุณไปเล่นใหม่เลย คุณเล่นยังไงเนี่ย ทำไม ทำไมผมเล่นยิ่งลุ่งยิ่งลุ่งทำไมคุณยิ่งร่วงอะ เอ๊ะ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะแบบนั้นนะ เอาเดี๋ยวอันนี้ผมบอกเลยนะวันนี้วันที่สิบนะผมเล่นวันที่สิบตอนเที่ยงเลยนะ ก็เล่นก็ฝากเงินเข้าไปแล้วก็ตุ๊บปุ๊บปั๊บนะโหก็กดเรียบร้อยกดอัดรัดนั่งเล่นเลย สุดยอดวันนี้ วันนี้มันก็ ถ้าถามผมนะว่าวันนี้กระดานมันร้อนไหมมันก็ มันไม่ได้ร้อนมากนะผมนี่นั่งเล่นนะไม่ถึงน่าจะยังไม่ถึงสิบนาทีนะ ก็ยังแบบว่าไม่ได้ free spin เลยนะโอ้โหโบนัสมาก้อนเดียวมันจะได้ได้ยังไง ก็ถือว่าวันนี้ก็คือเน้นเรียบๆนะคนน่าจะเล่นเยอะนะตอนนี้นะก็คือแบบว่ามันโอ้โหติดแปดสิบคนเห็นไหมคนเห็นเหมือนผมปะ เออเนี่ย นี่คือ เทคนิคดีๆนะ คนดูนะผมเบ็ดอยู่ที่สามสิบนะใครดูไม่ทันกลับไป ไปย้อนดูได้นะ เล่นนะเล่นต้องมีสตินะเล่นอย่าโลภนะเล่นเน้นเอาเงินกินข้าว พันหนึ่งนะผมถามนี่ถ้าว่าคลิปนี้ผมไม่ถึงพันจะทำไงผมก็พอใจแล้วมาห้าสิบอ่ะอาจจะได้สองสามร้อยสี่ร้อยพอใจแล้วไม่เอาเยอะ แต่แล้วเล่นได้ถึงพันนี่ก็ดีสองพันก็ดีโอ้โหทุกคนดูสองร้อยสิบบาท โอ้โหบวกไอ้ร้อยสี่สิบได้เท่าไหร่วะน่ะ โอ้ตายตายสวยสวยสวย สามร้อยห้าสิบโอ้โห เพิ่มเบ็ดเลยทุกคนนี่นะเทคนิคดีๆนะ คนดู เก้าสิบอ่ะคือแบบพอมันออกห้าอย่างเงี้ยเก้าสิบ ถามว่าเงินมันเพิ่มไหมเพิ่มดิ ถ้าคุณไม่เพิ่มเบ็ดนะคุณก็คุณจะกดตาละสี่บาทตลอดไปเลยโอ้โหแล้วเมื่อไหร่คุณจะได้ มีห้าสิบเมื่อไหร่คุณจะได้ร้อยโอ้โหไม่มีทาง เนี่ยคุณดูคุณดู สามสิบนะโอ้โหสุดยอด ไปเรื่อยอะตอนเนี้ยโอ้วันนี้ก็สิ่งโตมันก็ไม่มาง่ายนะเนี่ยผมเห็นไอ้ไอ้กล่องโบนัสอะหลายรอบแล้วนะคือแบบว่าโบนัสไม่มาเลยวันนี้ ทำไมได้แจกกันนะ โอ้อีกสองทีได้ไหม free spin โอ้โหองุ่นสวยมาก สามแล้วมีอีกอันนึงข้อได้ไหมอะไรก็ได้ โอ้โหไม่รู้จะอะไรอะไรก็ไม่ออกวันนี้ เฮ้ยออกยากจริงว่ะวันนี้ ก็ ทุกคนก็ ดูแล้วทำตามนะ คือใครชอบเล่นสล็อตนะก็ดูแล้วก็เก็บไปลองวิเคราะห์ดูก็ได้ว่าเอ้ย แบบนี้มันได้ได้จริงไหมได้หรือเปล่านะ คือเนี่ยผมไม่ได้แบบมาแบบพึบปั๊บพึบปั๊บ เล่นแล้วก็โอ้โหมาบวกสองทีสามทีมันบวกตลอดไม่ใช่นะนี่คือมันก็บวกขึ้นขึ้นลงลงนะมันก็ยากอยู่นะ ถ้าผมผมว่ายากโอ้โหติดสองแถวร้อยแปดสิบสวยมากครับพี่อย่างเงี้ย ใครชอบนะก็ลองดูนะ แล้วก็ถ้าใครแบบสนใจนะอยากเล่นแบบ อย่างนี้นะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ แล้วก็ลองไปติดต่อเขาดูนะโอเค มาต่อนะติดหนึ่งนะโอ้สบาย วันนี้สบายสามร้อยแล้วพอกินข้าวแล้วเนี้ยโอ้โหเกือบบายโบนัสแล้วเมื่อกี้ผมเกือบแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ ยังไงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะทวนให้นะสามเทคนิควันนี้นะ โอ้วันนี้ได้สองร้อยก็พอใจนะ เทคนิคที่หนึ่งนะคือคุณเข้ามาอู้โบนัสเฮ้ยโบนัสมาแล้วอุ้ยได้ว่ะเทคนิคนี้ดีจริงๆว่ะทุกคนผมบอกคุณแล้วคุณไม่เชื่อผมเรื่องของคุณนะ โอ้มาแล้ว เอ็งโตวันนี้เอาไงลูก วันนี้พ่อเข้าตรงกลางยังไงตบโอ้โห ผมตบแรงจริงนะวันนี้นะ อืมเบามือบ้างก็ได้โอ้โห ซ้ำอ่ะพ่อจะซ้ำลูกก็ทำไงโอ้โหแม่งหลบได้อีกวิ่งเร็วนะหนูหนูวิ่งเร็วจริงๆเอาไงข้อซ้ายซ้ายก็โอ้โหตีอีกแล้ว ตีได้ผมนะเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยมาทีเออข้อตรงกลางยังไงโอ้หลบอีกแล้วนะหลบได้เรื่อยๆนะยังไงเนี่ย ผมขอฟังนี้บ้างยังไงดาบฟันเออนั่นไงขาขาดทางนึงโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบ บิ๊กวินนะ มามา ยังไงอะ ก็ขอค้างซ้ายบ้างดี ยังไงโอ้โหกันได้อีกแล้ว ก็บอกว่าได้อีกแล้ว โอ้โห ได้เท่าไหร่แปดร้อยห้าสิบห้านะโอ้โห นึกว่าจะไม่ได้นะเทคนิคนะโอ้เทคนิคนี้ก็เอาเรื่องนะเดี๋ยวผม ลองใส่สักเบ็ดนี้ยังจะได้ยังไง โอ้นี่คือกระดานเริ่มเย็นแล้วทุกคนทุกคนต้องทำไงอะเลิกนะทุกคนได้แล้วเลิกนะ โอเคสำหรับทุกคนใครที่ชอบนะอย่าลืมกิจกรรมนะวันนี้นะก็คือ ใครทายสำเนียงผมถูกนะว่าที่ไหนนะผมให้ทายอีกรอบนึงนะ ถ้าได้นะผมเดี๋ยวผมบอกแอดมินให้เขาโอนเครดิตให้นะเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้แอดมินเลยนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดหัวใจกดอะไรก็ไม่รู้นะกดเยอะๆนะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะสวัสดีครับผม เจอกันใหม่